สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ต้องบอกว่านะครับอยู่ที่บริเวณวัดแห่งหนึ่งที่ มี นะครับ สิ่งให้สักการะบูชาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ พระประธานในโบสถ์ค่อนข้างสวยนะครับ เอาเป็นว่าสวยติดอันดับนะของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้นะฮะ โดย การประเมินจากผมเองครับไม่มีใครเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าสวยจริงไหมนะครับวัดอ่างเวียนนะครับอยู่ที่บ้านบึง จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูเลยครับเพื่อนๆ ไหว้พระหน่อย ครับผมครับ ครับเพื่อนๆจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับมาถึงก็ต้องไหว้ หลวงพ่อดำก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ไปลอดโบสถ์นะครับ ครับเพื่อนๆผมก็มาที่อุโบสถแล้วนะฮะ นะแต่ว่าต้องไปขึ้นด้านหลัง ลอดใต้โบสถ์ก็ได้นะฮะด้านล่าง เปิดเปิดประตูได้ระวังศีรษะนะฮะมีพระนะครับ ให้ปิดนะ นี่ครับ คล้ายๆวัดหนองงูเหลือมฮะหัวใจ พระพุทธเจ้านะครับ นะ นะรูปนิมิตนะครับหลวงพ่อต่างๆนะฮะ เพื่อนๆด้านหลังโบสถ์เป็น รูปยันนก นะฮะ หรือยันหงส์นะค่อนข้างสวยนะฮะ ดึงเบาๆขอบคุณค่ะนะครับ ล็อกนะฮะแต่มาขึ้นวิหารหลวงพ่อ ที่มีพระประธานองค์สวยนะฮะ ที่ผมบอก นะครับ เข้ามาดูกันดีกว่า องค์ใหญ่สวยงามมากนะฮะนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยสดงดงาม ครับเพื่อนๆส่วนฝาผนังนะฮะก็จะเป็น ลักษณะนะครับลูกเทวดานะครับเป็นรูปแบบต่างๆเป็นกุศโลบายให้เห็นว่าในยุคสมัยนี้เนี่ย นะครับเทวดาส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ นะครับที่คอยช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนนะฮะหรือยอดมนุษย์ต่างๆนะครับ ติดตามฝาผนังเต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นการสื่อให้เห็นกุศโลบายนะครับส่วนด้านบนนะฮะก็เป็นพุทธประวัติ อันนี้จะเป็น นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตนะครับ นะแล้วก็เป็นเทวดานะครับ นะ ข้างหลังนี่รู้สึกจะเป็นรามเกียรติ์นะครับ นะ สวยงามครับเพื่อนๆนะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆดูอันนี้อีกรอบนึงฮะ ความสวยงามของพระพุทธรูปนะครับนะ เหมือนพระพุทธชินราชนะครับแต่เดี๋ยวลองไปถาม คุณลุงทางด้านล่างนะครับว่าเป็น พระพุทธรูปอะไรนะฮะ คุณลุงครับในวิหารนี่เขาเรียกพระพุทธรูปหลวงพ่ออะไรฮะ
หลวงพ่อพระพุทธชินราช
อ๋อแต่เป็น เป็นเป็นแบบจำลองมา อืม สวยสวยงามสวยงามแล้วก็หลวงพ่อรวยทันใจอยู่ข้างล่างองค์เล็กเป็นไม้หรือเปล่าฮะหรืออะไร
เป็นปูน
อ๋อเป็นปูน ครับสวยสวย
มาปั้นเนาะ
ครับครับ ครับเพื่อนๆและจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ สร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามนะฮะ เป็นเวลาสามปีมาแล้วนะฮะ นะครับ สร้างเพื่อ อนุสรณ์แห่งความกตัญญูนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับ นะ ว่าท่านงดงามขนาดไหนนะครับ ครับท้าวเวสสุวรรณนะฮะมี นะครับ บริเวณหัวเป็นหลวงพ่อ โสธรนะด้านล่างเป็นท้าวสุวรรณ นั่งครับมีการบูชาดอกไม้แดงนะฮะ ถัดมาเป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นหน้าเทวดานะครับ และก็องค์ใหญ่สุดนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นหน้ายักษ์นะครับ ขจัดภัยร้ายต่างๆนานานะฮะ ครับเพื่อนๆส่วนโซนนี้ก็จะเป็นราหูนะครับบูชาราหูอมจันทร์นะฮะ แล้วก็ฤาษีแล้วก็รัชกาลที่ห้านะครับ แล้วแต่ใครจะมาบูชานะครับ ครับเพื่อนๆและจุดนี้ก็เป็นรูปแบบศาลนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยที่ทางวัดทำให้เห็นว่าในประเทศไทยนั้น มีการตั้งศาลอะไรบ้างนะครับหรือ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ อยากให้วัดนั้นมีศาลทุกศาลนะครับก็เริ่มจากศาลพระพรหมนะครับพระพรหมเทวา ใหญ่สุดรองลงมาเป็นศาลเจ้าที่หรือศาลหลวงเตี่ยนะครับ นะ นะบริเวณนี้แล้วก็ ศาลนะครับพระภูมิเจ้าที่นะครับ นะแล้วก็ศาลพระพรหมขนาดเล็กนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับศาลในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะฮะก็ผมคิดว่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ปางจำลองนะฮะที่สวยสดงดงาม นะ อีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปวัดอื่นกันต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ